ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องก็อยู่เกม Roblox นะครับน้องอยู่กับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยครับน้องว่าวันนี้นะครับน้องก็คือตามชื่อคลิปเลยนะครับน้องพี่จะมาแจกรหัสแบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ารหัสนะครับเนาะก็คือไม่ใช่รหัสไก่กาด้วยนะสินะครับก็คือแบบว่าจะเป็นทางด้านของรหัสที่แบบว่าอาจจะไม่ถึงเทพนะครับเนาะแต่ก็ไม่ใช่รหัสไก่นะครับที่แบบว่าพี่จะมาแจกฟรีๆนะครับเนาะรหัสตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าพี่ได้มาจาก เอฟ ซี อีกแล้วนะครับน้องก็จะประมาณเลยครับน้องก็คือแบบว่าน้องเขาเดือดร้อนนะครับน้องก็เลยแบบว่าเอารหัสไม่ขายให้นะครับน้องก็เลยแบบว่าพี่ก็ทำการซื้อนะครับก็เลยแบบว่าไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับน้องเอามาแจกดีกว่านะครับน้องก็จะประมาณเลยครับน้องก็ถือว่าคลิปนี้นะครับน้องจะมีการแจกรหัสแบบฟรีๆนะครับน้องส่วนกติกานะครับที่แบบว่าจะรับรหัสได้จากพี่นะครับน้องจะมียังไงเดี๋ยวพี่จะบอกในคลิปละกันนะครับน้องสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสฟรีๆจากพี่นะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับน้องว่าได้ไปนะครับน้องสามารถลง พี วี พี ได้แน่นอนนะครับน้องเราก็คุ้มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องเราก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับน้องที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลปีศาจฟรีๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับที่แบบว่าพี่แจกให้ฟรีๆนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของผลปีศาจฟรีๆหนึ่งผลถาวรนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะอยากได้ผลอะไรสามารถเลือกได้นะครับเนาะอันนี้นะครับพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นั่นเองครับเนาะก็ต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยละกันนะครับเนาะให้คลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะอันนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะอยากได้ผลปีศาจโหดๆนะครับเนาะก็มาเอาจากพี่ได้เลยนะครับเนาะอยากได้ผลปีศาจอะไรคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอนะครับเนาะแล้วก็พร้อมเหตุผลที่อยากได้นะครับเนาะอย่าลืมทิ้งชื่อในเกมด้วยนะครับเนาะถ้ามีเฟซก็อย่าลืมทิ้งชื่อเฟซด้วยละกันนะครับเนาะพี่ก็อยากรู้นะครับว่าคนไหนจะเอาไปทำอะไรนะครับเนาะเพราะว่าบางคลิปอาจจะไม่ถึงนะครับเนาะที่แบบว่าที่กำหนดไว้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ถ้าคอมเมนต์น่ารักนะครับก็รับผลปีศาจไปแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่ไม่ได้แจกยากอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะพี่แจกให้แบบง่ายๆนะครับเนาะก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็สามารถเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะอันนี้เป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะมาเราจะกลับไปก่อนเริ่มต้นก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าเราจะไปดูนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะมีผลอะไรขายบ้างนะครับเนาะแล้วก็ก่อนที่จะแจกรหัสนะครับเราจะสุ่มผลปีศาจสักหนึ่งผลละกันนะครับเนาะมาดูละกันนะครับเนาะก็คือถ้าได้ผลหลักล้านนะครับเนาะก็คือแจกนะครับแต่ถ้าได้ผลเกลือก็คือทิ้งนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่กลับไปก่อนละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ารู้บ้างนะครับเนาะก็คือวันนี้มีผลอะไรขายบ้างนะครับเนาะฝากคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับหรือว่าตอนดูคลิปพี่นะครับเนาะแล้วเข้าไปในเกมนะครับตอนนี้มีผลอะไรขายบ้างนะครับเนาะมีผลหลักล้านขายหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวพี่ตอนนี้นะครับก็คือแบบว่ายังไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะว่าจะมีผลหลักล้านขายหรือเปล่านะครับเนาะตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะไปเช็คดูให้แล้วกันนะครับเนาะเราก็จะไปสู่ผลปีศาจด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่กลับไปตรงคาเฟ่ก่อนละกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะเราจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับเพราะว่าพี่ได้สูตรใหม่มานะครับเนาะมีคนมาคอมเมนต์สูตรใหม่ด้วยนะครับก็เลยแบบว่า อยากไปลองสูตรใหม่นะครับเนาะไม่แน่นะครับอาจจะมีผลหลักล้านออกนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะมีสูตรผลหลักล้านนะครับน้องบอกพี่หน่อยละกันนะครับเนาะสักหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะว่าต้องทำยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ลองมาทุกสูตรแล้วนะครับเนาะก็บางคนก็ว่าขึ้นอยู่กับดวงนะครับเนาะอีกบางคนก็ว่าพี่ผมมีสูตรนะครับเนาะทำแล้วได้ตลอดเลยนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนมีสูตรดีๆก็บอกหน่อยละกันนะครับเนาะหรือว่าขึ้นอยู่กับดวงจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะมาเรามาเช็คผลตรงนี้ก่อนละกันนะครับเนาะว่าวันนี้มีผลหลักล้านขายหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่รอผลหลักล้านขายอยู่ตอนนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะพี่ขอเช็คผลตรงนี้ก่อนละกันนะครับเนาะว่าวันนี้มีผลอะไรขายบ้างครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็คือมีผลกิโลขายนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับผลกิโลนะครับแล้วก็จะมีทางด้านผลผีขายนะครับเนาะแล้วก็หมดแล้วนะครับเนาะน่าจะประมาณนี้นะครับน้องๆเพราะว่าที่เหลือก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับเนาะก็คืออีกสองชั่วโมงเลยนะครับเนาะกว่าจะรีนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะช่วงที่พี่เข้ามาก็คือตอนนี้ยังไม่มีผลหลักล้านขายนะครับเนาะทุกคนลองเข้าไปเช็คอยู่ในเกมตอนนี้นะครับเนาะว่ามีผลหลักล้านขายหรือเปล่านะครับแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะว่ามีผลอะไรขายบ้างนะครับเนาะมาเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลปีศาจสักทีแล้วกันนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะไปแจกนะครับน้องๆในส่วนของรหัสฟรีๆนะครับเนาะสูตรของพี่ก็คือวิ่งรอบคาเฟ่นะครับเนาะประมาณหนึ่งหรือสองรอบนะครับแล้วก็มากดสุ่มได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ตอนที่วิ่งนะครับให้ถือดาบด้วยนะครับเนาะเขาบอกว่าดาบอะไรก็ได้นะครับเนาะในส่วนของ เอฟ ซี ของพี่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเดี๋ยวพี่จะถือดาบนี้แล้วกันนะครับเนาะก็เป็นดาบโอเด้งแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะถือไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ เอาสักสองรอบแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าไม่เยอะเกินไปนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับผมเนาะเพราะว่าพี่ต้องไปรีวิวรหัสนะครับเนาะแล้วก็ได้ไปแจกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับน้องๆนี่นะครับเนาะพี่จะกดสุ่มนะครับเนาะก็คือแบบว่าขออีกสักรอบแล้วกันนะครับเนาะไม่แน่ใจนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าพี่จะได้ผลอะไรนะครับพี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับเนาะก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับน้องๆมาทุกคนเรามาสุ่มแล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะกดสุ่มเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือ สามแสนแปดหมื่น นะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในส่วนของผลปีศาจหลักล้านนะครับเนาะได้หรือเปล่านะครับน้องๆมาลุ้นพร้อมกันแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะได้ผลปีศาจหลักล้านหรือเปล่านะครับเนาะโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าไม่ได้ผลหลักล้านนะครับเนาะแต่ได้ผลหลักหมื่นนะครับน้องๆยังดีกว่าผลกิโลนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ทิ้งไปแล้วกันนะครับเนาะดูเหมือนว่าคนนี้อยากได้ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าพี่สุ่มนะครับเนาะเขาวิ่งมาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมีคนถามพี่ด้วยนะครับเนาะว่านายได้ผลอะไรนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทิ้งแล้วกันนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่ทิ้งแล้วนะครับโอ้โหคนนี้ก็เก็บเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเขาอยากได้นะครับเนาะเพราะว่ามันก็มีผลประโยชน์ของมันอยู่นะครับเนาะก็คือสามารถใช้ไปลงดันได้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผลปีศาจนะครับเนาะแต่ไม่มีผลเด็ดๆนะครับเนาะมารอตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าถ้าผลอะไรนะครับที่คนอื่นเขาไม่เอานะครับเขาจะทิ้งตรงนี้นะครับน้องๆก็ไม่แน่นะครับน้องเขาอาจจะทิ้งผลแรงๆก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าเขามีแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาดูคนนี้แล้วกันนะครับเนาะเขาอยากแลกผลอะไรบ้างนะครับเนาะก็คือเขามีผลน้ำแข็งนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็พี่มีผลเสือนะครับเนาะกับผลพระนะครับก็คือแบบว่าเขาจะแลกหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าพี่ขอ ผลฟีนิกซ์แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่อยากได้ผลฟีนิกซ์นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะเพราะว่าผลพระพี่ก็มีเยอะแล้วนะครับเนาะแล้วก็ผลเสือพี่ก็มีเยอะแล้วนะครับเนาะแต่พี่อยากได้ผลฟีนิกซ์นะครับเนาะเขามีหรือเปล่านะครับเนาะก็นี่นะครับเนาะเรารอสักแป๊บนึงแล้วกันนะครับเนาะให้โอกาสเขาแล้วกันนะครับว่าเขาจะเอาหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าพี่อยากได้ผลฟีนิกซ์มากเลยนะครับเนาะแลกกับสองผลนะครับเนาะมีคนเอาหรือเปล่าโอ้โหเขาไม่เอานะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็คือแบบว่าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ไว้แลกคนอื่นก็ได้นะครับเนาะหรือว่าแลก เอฟ ซี ได้หรือเปล่านะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับมีมาแลกกับพี่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็รหัสที่พี่จะแจกวันนี้นะครับเนาะทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับวงน้องเพราะว่าพี่ไม่ได้รีวิวแบบเมื่อกี้เลยนะครับเนาะก็เลยแบบว่าไปวิ่งแล้วก็รีวิวอะไรประมาณนี้ครับเนาะเพราะว่าพี่ขี้เกียจเลยนะครับเนาะก็เลยแบบว่าตัดรูปทั้งหมดนะครับเนาะมาแปะไว้แบบนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเนาะมาเริ่มจากซ้ายมือก่อนแล้วกันนะครับเนาะสำหรับซ้ายมือนะครับก็สกรีนหมัดนะครับเนาะสกรีนแล้วนะครับเนาะไป Free Fire แล้วนะครับเนาะก็คือสำหรับหมัดนะครับเนาะก็ครบทั้งหกหมัดเลยนะครับเนาะมีทุกหมัดนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเงินนะครับเนาะก็เป็นเงินเขียวหรือว่าเงินเบลีนะครับเนาะก็อยู่ที่ หกสิบห้า ล้านเบลีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็เลเวลนะครับเนาะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เงินม่วงอยู่ที่ สี่พัน นะครับไม่ใช่ สี่พัน นะครับเนาะ สี่หมื่นสองพัน นะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับเนาะผลที่ติดตัวนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผลแสงนะครับเนาะก็ครบทุก skill นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของของติดตัวนะครับเนาะหนึ่งเลยดาบโอเล่งนะครับเนาะสองเลยเป็นเขี้ยวนะครับแล้วก็มีดาบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าติดตัวไปนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็มาดูของที่ติดตัวนะครับเนาะสำหรับของที่ติดตัวนะครับก็จะมีทางด้านของผ้าพันคอนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของผ้าพันคอนะครับเนาะที่แบบว่าติดตัวไปนะครับพี่ก็ใช้อยู่นะครับเนาะก็คือแบบว่าดีมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะผลที่ติดตัวไปนะครับก็คือผลที่ติดตัวไปนะครับก็เป็นผลนี้นะครับเนาะก็เป็นผลสโนว์นะครับเนาะหรือว่าผลอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าหลายคนอยากได้หรือเปล่านะครับเนาะถ้าอยากได้ก็มีกติกาด้วยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับเนาะ หกพัน ขึ้นไปนะครับวงน้องถ้ามีคนดู หกพัน ขึ้นไปนะครับเนาะก็รับไปเลยแบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่จะสุ่มคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ถึง หกพัน สุ่มคนโชคดีจากคลิปนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ไปประกาศคลิปหน้านะครับว่าคนไหนโชคดีนะครับเนาะก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอคนดูไม่เยอะแล้วกันนะครับเนาะแค่ หกพัน คนดูเองนะครับน้องๆถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะรหัสแบบนี้ไปเล่นเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับว่าสามารถลง พี วี พี ได้นะครับเนาะอาจจะไม่สบายนะครับเนาะแต่ข้อพอได้อยู่นะครับเนาะแต่ถ้าเรื่องฟาร์มนะครับเนาะก็คือได้สบายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่ขอแค่คนดู หกพัน คนดูละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะคนไหนที่มาคอมเมนต์นะครับว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับอย่าลืมทิ้งชื่อเฟซด้วยละกันนะครับอาจจะเป็นคนโชคดีก็ได้นะครับเวลาพี่สุ่มคอมเมนต์นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคลิปนี้ถึงมาทวงรหัสจากพี่ได้เลยนะครับเนาะว่าพี่แจกรหัสหน่อยคลิปนั้นถึงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะกลับมาแจกให้ละกันนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะรหัสนี้นะครับน้องๆถ้าถามว่าพี่ได้มาเท่าไหร่นะครับเนาะก็ได้มาในราคาไม่แพงเลยนะครับเนาะเพราะว่า เอฟ ซี นะครับเนาะเขาเดือดร้อนนะครับก็เลยแบบว่าทักมาขายให้นะครับเนาะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเนาะก็คือไม่ไปขายให้คนอื่นนะครับเนาะมาขายให้พี่พี่ก็จ่ายตังค์ให้นะครับเนาะแล้วก็เอามาแจกแบบนี้นะครับถ้าไปขายให้คนอื่นนะครับอาจจะโดนบิดก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้มีการโกงกันเยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับรหัสนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากจะขายรหัสนะครับเนาะก็ไปขายในร้านที่แบบว่ามั่นใจได้นะครับเนาะไม่ใช่ว่ามาขายกับพี่นะครับเนาะก็พี่ไม่ใช่ร้านที่แบบว่ารับซื้อรหัสนะครับเนาะไม่ใช่นะครับพี่จะรับซื้อบางส่วนนะครับช่วงที่พี่อยากแจกรหัสนะครับน้องๆพี่ถึงจะรับซื้อนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าพี่รีวิวมาเยอะแล้วนะครับก็คือคลิปนี้แจกรหัสแบบฟรีๆแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย